ก่อนที่หลายคนจะไปอวยพรวันเกิดให้กับฮุนเซนนะครบรอบ เจ็ดสิบสาม ปี หรือใครจะอวยพรเลยก็ได้นะ มาดูประเด็นหลักๆ เราเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพอากาศแล้วนะครับ เพราะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณในการซื้อเครื่องบินกริฟเฟนฝูงแรกก่อนนะ สี่ลำ หนึ่งจุดเก้าห้า หมื่นล้าน น่าจะได้ประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ไม่ได้ได้เลยนะ ค่อยๆทยอยได้นะครับ ตามงบประมาณที่มีการจัดสรร แต่ก็ถือว่าอ่ะเนี่ยเป็นการเสริมเขี้ยวเล็บ จริงๆหลายคนก็บอกว่าแหมน่าจะซื้ออะไรยุทโธปกรณ์ให้มันมากกว่านี้หน่อย ซึ่งจริงๆหน่วยงานด้านความมั่นคงเขาคงคิดไปก่อนเราแล้วล่ะ เพราะว่าถ้าจำกันได้การประทะที่ผ่านมา กัมพูชาไม่ธรรมดาแล้วนะ นอกจากจะมีองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนมาอยู่หน้าด่านแล้ว เขายังมีอะไรโดรนพีชีพ และตัวหลักๆเขายังไม่ออกมาเลยนะพิสัยไกล หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเขาก็ยังไม่ออกมารัฐบาลกับกองทัพควรจะต้องเร่งมือหน่อยหรือเปล่า ซึ่งจริงๆเขาคงจะเร่งมือแล้วล่ะ แต่ก็คงจะเอามาพูดอะไรไม่ได้นะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ เราดูแลคนของเราอย่างดี เพราะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติงบเยียวยานะครับ ให้กับทหารผู้กล้า เจ้าหน้าที่ผู้กล้า รวมถึงประชาชนที่เสียชีวิตด้วยนะครับ เยียวยาทหารเนี่ย เบื้องต้นนะ ก็น่าจะประมาณ สิบ ล้านบาท ส่วนประชาชนที่เสียชีวิตอยู่ที่ แปด ล้านบาท และนอกนั้นก็จะมีการลดหลั่นลงมานะครับ บาดเจ็บมาก บาดเจ็บน้อย ก็จะมีการเยียวยาเพิ่มเติม อันนี้แค่เบื้องต้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีงบอื่นๆของกระทรวงต่างๆ ในการไปเยียวยาเพิ่มเติม ส่วนเรื่องของบ้านเรือนแล้วก็ประชาชนเดี๋ยวรอที่ประชุมครม.เขาอนุมัติเป็นรอบๆนะ แต่เบื้องต้นตอนนี้ก็คือเยียวยาทหารกล้ากับประชาชนที่เขาสูญเสียกับเหตุการณ์ครั้งนี้ก่อนนะ เอาอีกเรื่องนึงอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่อยากจะให้ทุกคนได้รู้ไว้ เพราะรัฐบาลเขามอบหมายกระทรวงที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นมหาดไทยกองทัพบก สาธารณสุข ไปคุยกัน ดำเนินคดีทั้งแพ่งและอาญากับกัมพูชา และดำเนินคดีทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยนะครับ กับกัมพูชา แต่ทีนี้ดำเนินคดีอะไรบ้างยังไง เดี๋ยวต้องรอติดตามนะ ส่วนช่วงท้ายก็อวยพรวันเกิดให้กับฮุนเซนได้เลย เต็มที่จ้ะ